สวัสดีครับ มาย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับ เครื่องซักผ้าที่ตั้งอยู่นอกบ้าน แล้วก็ให้ดูให้ดีนะครับ ขั้วสายไฟเขาจะมี เอ็น แอล อยู่ นะครับ ลายคือสายมีไฟ N เป็นนิวตันไม่มีไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปลั๊กไฟมาดูให้ดีเอาไขควงเช็คไฟ เช็คว่า ปลั๊กข้างไหนมีไฟปลั๊กข้างไหนไม่มีไฟแล้วก็เสียบ ปลั๊กตัวนี้ให้ถูกถ้าเสียบไม่ถูกไฟจะดูดเรานะครับ กรณีที่เครื่องซักผ้า อยู่นอกบ้าน ต้องใส่รองเท้านะครับ ไม่งั้นไฟจะดูด การตรวจเช็คก็ไม่ยากไขควงเช็คไฟอันเดียวอันนี้เครื่องซักผ้า อยู่นอกบ้านนะครับ อย่าลืมใส่รองเท้าทุกครั้ง ที่ใช้เครื่องซักผ้า เมื่อเจอปลั๊กไฟแบบนี้นะครับไขควงเช็คไฟมีประโยชน์ เราจะรู้ว่า รูไหนเป็น N รูไหนเป็น L นะครับ ก็เอาไขควงเช็คไฟถ้ามีไฟแสดงว่า ขั้วนั้นเป็น L ก็คือสายลายสายลายจะมีไฟนะครับ ส่วนสาย N จะไม่มีไฟเป็นนิวตันเป็นตัว N นะครับวิธีง่ายๆไขควงเช็คไฟนะครับ ก่อนที่จะเสียบปลั๊ก ปลั๊กไฟ ก็เป็นแบบนี้นะครับเขาจะไม่บอกว่า สัญลักษณ์ไว้ขั้วในขั้ว N ขั้ว L แต่เราต้องรู้ว่าถ้ามีสามรูแบบนี้นะครับ ถ้ามีสามรู สามรูแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกราว ด้านนี้จะต้องเป็นสายที่มีไฟก็คือขั้ว L ขั้วนี้ต้องเป็น N นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียบปลั๊ก เราเสียบปลั๊กเขาจะไม่บอกปลั๊กตัวนี้เขาก็จะไม่มีบอกนะครับว่าตัวไหนเป็น N เป็น L เพียงแต่เราเสียบก่อนนะครับ เสียบแล้วก็ ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับ อันนี้ เราจะต้องเสียบก่อนถึงจะรู้ว่าข้างไหนเป็น N เป็น L แล้วก็ค่อยกลับขั้ว อย่างตัวนี้ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับนี่ครับ ที่ขั้วทาสีดำๆไว้ เราจะรู้ว่าเวลาจะเสียบปลั๊ก ตัวนี้ด้านบนคือสายมีไฟ ด้านล่างคือสายไม่มีไฟ เราก็จะเสียบถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นทำสัญลักษณ์ไว้เมื่อเสียบเสร็จเปิดไฟนะครับ แล้วก็เอาไขควงมาจิ้มดู แตะดูนะครับแสดงว่าเราเสียบถูกต้องสาย L คือมีไฟ เพื่อนำไปใช้กับเครื่องซักผ้า ได้ถูกต้องนะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกต้องไฟดูดแน่นอนนะครับอย่างนี้ก็ไม่มีไฟ สมมติว่าถ้าเราเสียบผิดแต่แรกนะครับเสียบผิดแต่แรก อันนี้กลับขั้วแล้วครับ เอ็น แอล สับผิดแต่แรก แล้วขั้วสายไฟ เมื่อจิ้มดูแล้ว ปกติด้านนี้ต้องเป็น L นะครับรูนี้ต้องเป็น L ด้านนี้ต้องเป็น N เสียบแล้วไม่มีไฟก็ให้กลับขั้วกลับด้านนี่ครับ นี่ครับแสดงว่าเราเสียบไม่ถูกตั้งแต่ต้น เพราะการเสียบให้ถูกการเสียบให้ถูกจะทำให้เราป้องกันไฟดูดไฟรั่วได้นะครับ เพราะงั้นเราก็แค่กลับข้าง แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ว่าเวลาเรามาเสียบครั้งต่อไปอย่างนี้นะครับ ผมทำสีดำไว้ หรือไม่ก็เขียน เอ็น แอล ไว้ตรงนี้นะครับ L เขียน L ไว้ด้านนี้เอาปากกา ที่ลบออกยากนะไปเขียนว่า L ไว้ตรงนี้ N ไว้ตรงนี้นะครับเราว่าเรามาเสียบวันหลังเราจะได้เสียบถูก นี่ครับเสียบเสร็จเราก็จะได้ รู L นะครับตอนนี้คือ L คือลาย ส่วนด้านนี้คือนิวตันนะครับไม่มีไฟ เพื่อเราจะลากไปสาย สายไฟไปไปเสียบกับเครื่องซักผ้าต่อไปนะครับ เมื่อเราลากสายไฟมาครับเสร็จแล้วก็มาตรวจสอบให้ดีนะครับว่า ตัวนี้เป็น L ถูกต้องหรือยัง นี่ครับ ตัวนี้เป็น L ถูกต้องหรือยังจะต้องมีไฟนะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้รูด้านนี้นะครับเป็น N จะต้องไม่มีไฟ นะครับ ด้านนี้ด้าน N ไม่มีไฟนะครับ ส่วนด้านนี้ L จะต้องมีไฟติด นี่ครับ นี่ครับจะต้องมีไฟติด L เพราะงั้นเวลาเราเสียบก็เสียบให้ถูกด้าน L ด้านขวา L คือด้าน ซ้ายมือนะครับเวลาเราเสียบก็จะเสียบลงตรงๆแบบนี้ ถ้าเราเสียบผิดด้านจะเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้จะเสียบผิดด้านให้ดูนะครับ อันนี้จะเสียบ เสียบผิดด้านให้ดูนะครับ ปกติต้องเสียบลงแบบนี้นะครับ ต้องเสียบลงแบบนี้ แต่ผมจะเสียบให้ดูกลับด้านนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเสียบกลับด้านนะครับ เสียบกลับด้านแล้วไอ้เครื่องควงเช็คไฟมา เครื่องซักผ้าครับ เห็นไหมครับ กระแสไฟ เห็นไหมครับ กระแสไฟ กระแสไฟมาที่น้ำเครื่องซักผ้าเลยถ้าเรามาสัมผัสน้ำ ไฟดูดแน่นอนครับ นี่ครับคือการเสียบไฟเสียบขั้วที่ผิด เพราะงั้นเราป้องกันได้ครับแบบนี้อันตราย เครื่องซักผ้า ไขควงเช็คไฟมีประโยชน์ครับอันละยี่สิบกว่าบาท เราถึงจะรู้ว่าขั้วไหนเป็น N เป็น L เราจะได้ไปเสียบไม่ผิด พอเราปั่นผ้าเสร็จเราจะเอา หยิบผ้าออกจากเครื่องซักผ้าไฟดูดแน่นอนครับ เพราะว่าโดนมาแล้ว นะครับ นี่ครับ เพราะงั้นเราก็เสียบขั้วให้ถูกทาง อันนี้ก็ เสียบขั้วให้ถูกทางนะครับอันนี้เสียบให้ถูกทาง นะครับ นี่ครับ เสียบลงไปแล้ว ด้าน ซ้ายมือเป็น L คือขั้วมีไฟ นี่ครับ ขั้วมีไฟส่วน N ด้านนี้ ไม่มีไฟแล้วมาเช็คที่น้ำนะครับ มีไฟไหม ไม่มีไฟมานะครับ เพราะงั้นป้องกันได้ป้องกันไฟดูดไฟรั่วได้ แน่นอนครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ จากนั้นเราก็เปิดเครื่อง ซักผ้า นี่ครับ ป้องกันได้ไขควงเช็คไฟอะไรยี่สิบบาท ป้องกันไฟดูดไฟรั่วได้นะครับอันตรายจากเครื่องซักผ้า อย่างน้อยก็ต้องใส่รองเท้านะครับ ใส่รองเท้าทุกครั้งถ้าเครื่องซักผ้าออกอยู่นอกบ้านอย่าเหยียบสัมผัสพื้น พื้นเปล่าๆเป็นอันขาดนะครับต้องมีรองเท้า เสียบไฟให้ถูก เอ็น แอล นะครับย้ำอีกครั้ง ขั้ว เอ็น แอล มีไฟกับไม่มีไฟ เราต้องรู้ว่าขั้วไหน L ขั้วไหน N เสียบให้ถูกขั้วเขาก็บอกว่า เอ็น แอล นะครับเสียบให้ถูกนะครับเสียบไม่ถูกไฟดูด ถึงแก่ชีวิตได้นะครับอันตรายมาก ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ